วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จัดงานทอดพระป่าสามัคคี เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์พระประธานในอุโบสถวัดหัวถนน เนื่องจากอุโบสถวัดหัวถนน ได้ก่อสร้างมาเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี องค์พระประธานซึ่งอยู่คู่กับอุโบสถหลังนี้ มาตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง ปัจจุบันเกิดการชำรุดเสียหายจากตัววานิชลงรักปิดทอง มีการแตกกระเทาะเป็นจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระให้สง่างาม อยู่คู่กับอุโบสถตลอดไป ทั้งนี้คุณนงนุชเอี่ยมสวัสดิ์ได้มาเป็นประธานทอดพระป่าสามัคคี โดยได้บริจาคปัจจัย หกแสน บาท ในการร่วมปฏิสังขรณ์พระประธานในอุโบสถ พร้อมด้วยคุณกนกการวงศ์พสุเสถียรผู้อำนวยการประคองศิลป์งามสิริ คุณครูสุดาร้อยผล คุณนงลักษ์แก้วสุข ห้างหุ้นส่วนจำกัดกัญญาวี คุณม่วยหนีแซ่ลิม คุณสามนลีเจริญ คุณประมวลนาทรัพย์ ผู้อำนวยการวิไลเฉยสะอาด และคุณครูเผด็จดิษฐพิมพ์ ร่วมเป็นประธานร่วม พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ร่วมบริจาคทอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ ได้ยอดรวม แปดแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ บาท
รวมยอดที่ดังที่ประชาสัมพันธ์ไปก็คือ แปดแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาท ก็ได้แรงศรัทธา กับบุคคลที่กล่าวมานี้แล้วก็สาธุชนทั่วไป ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ คุณโยมพี่นงนุชเอี่ยมสวัสดิ์และก็พี่หมวยกนกการวงพระสุเสถียรพร้อมสาธุชนญาติโยมทุกภาคส่วน ตลอดจนคณะกรรมการที่เหน็ดเหนื่อยตั้งแต่ก่อนงานทุกๆคนก็ขออนุโมทนาขอบคุณ ก็ถือว่าก็จะสำเร็จสำเร็จในการที่จะปิดทองคำเปลวใหม่ ก็ตีไว้ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ก็จะที่เหลือก็จะมาร่วมสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมและกุฏิของเจ้าวาดสืบต่อไปเริ่มเลยได้ติดต่อประสานงานแล้ว ก็รอตรงนี้ก็อาจจะช่วงสงกรานต์เนี่ยญาติโยมมาก็อาจจะเห็น เห็นช่าง ทำงานอยู่ในอุโบสถซึ่งก็ไม่ได้เกะกะอะไรกับภาคส่วนอื่นๆเราก็เตรียมเตรียมไว้แล้วอาตมาก็หวังอยู่ลึกๆว่าท่านคงจะไม่ทิ้งวัดหัวถนนโดยเฉพาะคุณโยมนงนุช เอี่ยมสวัสดิ์แล้วก็โยม พี่หมวยกนกการวงพระสุเถียรนี่ท่านเต็มที่เต็มที่กับกับวัดหัวถนนก็อาตมาอยู่งานประจำปีก็เช่นเดิมนะสาธุชนญาติโยมทั้งหลายคือเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าใครว่างก็มาได้นะวันที่สิบห้าเมษายน วันแห่วันแห่ก็คือวันที่สิบเก้าเมษายนทุกปี งานจะเริ่มวันไหนไม่ไม่สำคัญแต่วันแห่ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยเปลี่ยนมาเลยเป็นร้อยปีแล้ววันที่สิบเก้าเมษาคือวันเอาหลวงพ่อติ้วออกแห่ไปในหมู่บ้านต่างๆแล้วก็ศาลาปฏิบัติธรรมนี้ก็จะดำเนินการนี้แหละ ตอนนี้อาตมาก็เริ่มไปติดต่อเรื่องไม้มาแล้วเป็นบางส่วน แล้วก็รอที่คนที่รู้เรื่องไม้จะพาไปอีกรอบหนึ่ง นะเขาก็ขอว่าประมาณสิบวันนี่ ก็หลังจากเนี่ยทอดพระป่าแล้วก็คงจะได้เรื่องขึ้นอีก
ทั้งนี้คุณนงนุชเอี่ยมสวัสดิ์และคุณกนกการวงพสุเสถียรกล่าวว่า
คือเริ่มแรกเลยนะคะก็ทราบจากคุณลุงนะคะว่าจะมีการปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปนะคะพระประธานในวัดในโบสถ์นะคะ พอคุณลุงแจ้งไปก็เลยมีความสนใจ เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่นะ คุณสายใจเผชิญชัยกิจเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญนะแล้วก็จะสร้างพระประธานสร้างอะไรต่างๆเกี่ยวกับทางวัดมาตลอด พอคุณลุงแจ้งให้ทราบเรื่องนี้ก็เลยสนใจแล้วก็เลยมาร่วมทำบุญให้นะก็ได้ทราบข่าวจากคุณลุงมาค่ะเอ่อคุณลุงแจ้งว่าประมาณหกแสนค่ะก็เลยบริจาคเงินให้หกแสนเลยค่ะ
ตอนนี้ทราบข่าวว่าทางวัดเขาได้ช่างมาแล้วนะคะ คงจะเริ่มเร็วๆนี้นะคะค่ะ
แล้วโครงการอื่นๆนี่ยังจะพออย่างศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยอย่างนี้จะมาร่วมสร้างอีกไหมครับ
อ๋อค่ะถาม
ก็คงจะมีโอกาสก็คงจะมาร่วม การทำบุญกุศลนี่นะคะก็เป็นวิถีทางหนึ่งที่ดีนะสำหรับเราชาวพุทธนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะให้ได้มาร่วมกันทำบุญนะ
ทางวัดจริงๆก็มี มีสิ่งที่จะต้องบูรณะเยอะนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือศาลาปฏิบัติธรรมกับกุฏิพระสงฆ์นะคะ ที่เห็นสร้างค้างมาอย่างน้อยๆก็ ห้าปีละที่เห็นฐานขึ้นนะคะ ก็เป็นโครงการต่อไปของท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็ หากมีข่าวประชาสัมพันธ์ไปในการที่จะเชิญชวนมาร่วมกันบริจาคก็ขอเชิญร่วมกันทำบุญนะคะค่ะ
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนนหรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ และในวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปิดทองแห่สรงน้ำองค์หลวงพ่อติ้วพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ สองร้อย กว่าปีมาร่วมกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนหัวถนน
ปีนี้งานประจำปีของวัดหัวถนนก็เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา คือเริ่มที่สิบห้าเมษายนจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายน แต่จากการบอกเล่าแล้วก็อาจจะสองร้อยกว่านิดนิดหน่อย ดังนั้นการจัดงานปีนี้ก็จะให้มีเรื่องของความ สนุกสนานปนบุญ เรียกว่าได้บุญด้วยได้ความบันเทิงด้วยก็มาเริ่มในการที่เริ่มเรื่องของการบุญประเพณี งานประจำปีของวัดหัวถนนของเราตำบลหัวถนนเช่นทุกปีที่กล่าวมาแล้วคือ สิบห้าถึงสิบเก้า เพราะว่าชุมชนของ ของอาตมานี่แต่เดิม ถูกกวาดต้อนอพยพมาจากเวียงจันทร์ สมัยพระเจ้าอนุวงศ์ซึ่งตรงกับรัชกาลที่สามของราชวงศ์จักรีของประเทศไทย ถูกกวาดต้อนมาแล้วก็กระจายกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะตามลุ่มแม่น้ำที่ใครถนัด ก็มีมีมีคนที่เรียกว่าลาวเวียง นะมาอยู่ในประเทศไทยนี่ จุดหนึ่งก็คือที่วัดหัวถนนแห่งนี้กิจกรรมในงานที่โดดเด่นก็คือบรรดาสาธุชนจะหลั่งไหลจากทั่วสารทิศที่มีความศรัทธา เคารพกราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อติ้ว ก็จะมานมัสการปิดทอง แล้วก็วันที่สิบเก้าก็ร่วมแห่ ร่วมแห่ เยอะทุกปีถือโอกาสตรงนี้เชิญชวนญาติโยมที่ดูรายการ นะวัดหัวถนนมาไม่ยากโยมถ้าไม่งั้นก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ของอาตมาก็ได้ว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สามารถจะถามเส้นทางได้ นะว่าวัดหัวถนนอยู่ตรงไหนแล้วก็อยากจะให้ญาติโยมมาร่วม ร่วมดูประเพณีและร่วมบุญร่วมกุศล และโยมสามารถที่จะได้บุญสองต่อหนึ่งบูรณะ สิ่งที่ชำรุดของวัดหัวถนนทุกภาคส่วนทุกส่วน
จริงๆแล้วในหนึ่งปีเนี่ย งานใหญ่จริงๆของวัดหลวงพ่อติ้วเนี่ยก็จะจัดใน วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ จะมีพิธี แห่หลวงพ่อติ้ว ก็จะมีประชาชนทั้งในพื้นที่ ทั้งต่างพื้นที่ซึ่ง เคย <coughs> ได้รับความสำเร็จจากการที่มาบนบานศาลกล่าวหรือเป็นที่พึ่งทางใจอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จทำให้คลายทุกข์ไปได้ก็จะมาร่วมกันนะครับที่จะมาทำบุญในเทศกาลแห่หลวงพ่อติ้วทุกปีนะครับก็ผมก็อยากเรียนว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เทศกาลที่เป็นการที่จะนมัสการหลวงพ่อติ้ว ทุกวันนะครับเราก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องหรือผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับที่ มีใจนับถือศาสนาแล้วก็มี จิตใจที่อยากจะมาทำบุญนะครับก็เชิญนะครับเชิญมากราบไหว้นมัสการหลวงพ่อติ้วเชิญครับที่วัดหัวถนน อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
มีมาเป็น หลายปีแล้ว เป็นร้อยร้อยปีแล้วนะฮะปีก็ถือว่า พี่น้องประชาชนชาวหัวถนนเนี่ยให้การนับถือแต่พวกเรานั้นประเพณีวัฒนธรรมนั้นเราก็ต้องทำกันต่อเนื่องถ้ามีการของงบประมาณไปไม่ว่าอบตเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยพวกเราก็สนับสนุนถือว่าก็เป็นการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งที่จะแล้วก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวยึดจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวทั้งหัวถนนและใกล้เคียงที่ที่พี่น้องประชาชนนับถือก็ก็จะฝากพี่น้องประชาชนหลังสงกรานต์วันช่วงสงกรานต์ที่มีการแห่เนี่ยก็ขอนำเรียนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยถ้าใครไม่เคยเห็นก็มาฮะคนมาเป็นหมื่นๆคนเดินทั้งหมู่บ้านก็ถือว่า เป็นกิจกรรมหนึ่งหรือเป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมการท่องเที่ยวที่จะปลูกฝังให้คนมีจิตสำนึกในการรักในประเพณีวัฒนธรรมหรือมีสิ่งที่เดียวคือหลวงพ่อติ้วคือการท่องเที่ยวนั้นผมว่ากระทรวง ท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยพยายามจะดูทุกจังหวัดโดยเฉพาะชลบุรีนั้นน่ะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญติดระดับโลก แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจเยอะตรงนี้รัฐบาลภายใต้ท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยดูแลเต็มที่ทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยก็ต้องควบคู่กันไปถ้าเราจะทำสิ่งหนึ่งกันใดไม่ได้ก็ทางต้องเดินไปด้วยกันรวมรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยต้องร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันถึงจะไปสู่เป้าหมายระดับประเทศได้ระดับโลกได้ประเทศเนี่ยเราโอเคแล้วของของจังหวัดชลบุรีแต่เราต้องการให้ดึงให้ไปสู่ระดับโลก